แม่นยำตามลัทธิจุด ฮึบ พอมันลากไปไกลเนาะ
ตักใส่ถ้วยให้ เอา แกงใส่ถ้วยหน่อย
หอยอัน แม่น้ำสงคราม
โอ้ยขออย่าง
หอยจูบเนาะ
ก็
สวัสดีครับเต้ยบ้านนอกครับมื้อนี้พาทุกท่านมาหา ตกปลาอยู่หนองทุ่งใหญ่ครับ ตอนนี้พ่อก็กำลัง หาเหยื่ออยู่เนาะเหยื่อที่เราจะใส่ก็เป็นเหยื่อ สดๆพวก ปลาน้อยกุ้งสดๆครับ ก็ซ่อนเอานี่แหละเนาะ พยายามใส่ก็ได้อยู่ครับแต่ว่าโอ้เราต้องย่างลงไปกลางหนองพู้นมัน ไกลพอสมควร <laughs> จักจะถูกบ่ถูกพร้อมล่ะครับ ได้หลังละ 3-4 ตัวจั่งซี้มันก็บ่คุ้มกับการย่างลงไป ซ่อนเอานี่ล่ะครับ
100ตัว
ประมัดครับ ก็ เดี๋ยวมื้อนี้ จะพานั่งเรือตกปลาเข็มนะครับ ก็นี่ล่ะจุดโล่งๆนี่เนาะ ซึ่งมันเป็นพื้นที่ที่ ติดกันกับหาดสะดุ้งครับ ก็ปลามันมาตรงโล่งๆนี่เนาะเคยมีสะดุ้งอยู่แต่ว่าสะดุ้งบ่ได้เอาใส่แล้วมันก็เลย โล่งปลาก็เลยมาลอยเล่นแถวๆนี้ครับ มื้อนี้เราบ่ต้องใส่รอกเนาะ บ่ต้องใส่ คันครับ อันนี้พอโยนไปแต่โดนแล้วถึกแล้ว <laughs> สาวมาเอาจั่งซี้ล่ะครับ ถ้าเกิดเราบ่ใส่คันนี่มันมีโอกาสที่เราจะได้โตสูงครับ เนื่องจาก สายมันจะบ่ตึงเนาะปลาเข็มมันเวลามันจะกลืนเบ็ดมันจะคาบลากไปก่อนครับบางตัวคาบไปกลางน้ำพู้น เราก็ปล่อยสายเอ็นไปเรื่อยๆให้มันกลืนก่อนเราค่อยลากมาเนาะ ไปให้เบิดแล้วเนี่ย
ไปเลย
โอ้ ไปดีเว้ย ใส่สองเอาลากแล้วพอ ไปแล้ว <laughs> เอาลงไปกินทันทีเลยครับสงสัยจะเป็น หมู่ใหญ่อยู่พอสมควรเนาะ อันนี้น่าจะติดแล้วครับ
ปล่อยไปเลยฟังผล ศพมันยาวปากมันยาว
ติดแล้วลากเลย มาแล้วครับ <laughs> สาวเอาจั่งซี้ล่ะเรา <laughs> ตัวใหญ่บ่พ่อ ดึงแรงบ่โอ้สวยอยู่เอา
แต่สิต้นเพราะว่าถ้าโดนก็รุด
เบ็ดคมบ่นั่นน่ะเปลี่ยนดงเบ็ดบ่
เนาะต้องใช้เวลาโดน เพราะว่ามันขึ้นลงพุงมันพู้นแหล้วบ่ได้ ไปเลย
ถ้าผู้ใดมีคันลอกก็ใส่คันลอกก็ได้เนาะครับเนาะ ตอนนี้บ่อยากใส่ปานใด นะครับสายนี่ล่ะสาวง่ายอยู่ ถ้ามันลากยาวๆจั่งซี้ประมาณ 2-3 รอบนี่มันจะติดแล้วครับ เอาแล้วพอชัวร์แล้ว
ก็แล้วบัดนี้
ลากยาว 2-3 รอบ โอ้ ตัวงามอยู่
หลุดแล้ว หลุดบ่ อ๋อ
โอ้ยพันสายเจ้าของบ่นี่
ใช่ครับ
โอ้ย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 
ให้ดึงไป
นั่นแหล้วใส่หลายคันหลายหลายหลังเลย เอา ล้างน้ำก่อน นะครับพอจะโยนสู่เบิ่ง บางเทื่อก็พันมือเจ้าของบ่ไป อึ๊บมาแล้วพอดีเลย ปลาเป็นหมู่อยู่มั้งอยู่นั่น
เอาสะดุ้งมาไว้ได้ยาย
ทำสะดุ้งเอาปิ้น ทั้งใหญ่เงียบขึ้นคือเก่าเด้อ เฮ็ดสะดุ้งที่ใส่ตาสะโพกนี่โอ้ยเอาแต่สิเอานะ
แต่มันนิ่งมันน่าจะกลืนแล้วเนาะ เอาละครับ มันตึงแล้วเราก็สาวมา <laughs> ถือกตะโดนแล้วตัวนี้โดดดองๆอยู่ ไล่สายดีๆครับเวลาโยนมันจึงโยนง่าย
โอ้เขียว เขียวขนาดคมขนาดเนาะขนาดเนาะ น้ำจืดเด้ กัดก้นปานน้ำเพี้ยนทำไมไหม ไปเลย
ไปแล้วครับ <laughs> เอาดึงซ่าๆค่อยๆอะ
มาหากัน ของกัน เห็นไหม
ติดแล้ว คันทุนเอียงๆจั่งซี้แม่นเลยล่ะ เหลือแต่มันจะโดดดอยขึ้นผิวน้ำ มาครับน่าจะได้แล้วตัวนี้ ขึ้นแล้ว เราค่อยๆสาวในเวลาโยนมันจะได้โยนง่ายครับ <laughs> สาวมากอดให้มันอันนั้นไป
โอ้ยบ่ทัน
ท่านจั่งใดถืกอยู่หม้องใดนี่
ทันบ่ ทันบ่
ทัน เอาหลุดซะดอก <laughs>
กิน
ได้หลายแล้วครับ <laughs> ถอดหนึ่งแล้วนี่ ค่อยๆหย่อนไปเรื่อยๆนะเรา เอาแล้วพอ ปล่อยมันกลืนครับ
ไปเลยไปเลย
ปล่อยมันกลืนเราก็โยนอีกคันไปก่อน อุ๊บตรงเป้าหมายพอดี ติดแล้ว ชัวร์เลยตัวนี้ ดีดขึ้นมานี่คือมันเจ็บปากมัน ครับตัวนี้เราก็น่าจะชัวร์แล้วล่ะมัน ตัวน้อย <laughs> ตัวบ่ใหญ่ปานใดพอ ว่าอยู่มันคือบ่ค่อยกลืนไปมันแถวนี้มันน่าจะตัวน้อย คาบเหยื่อเทื่อเดียวมันก็
ตัวละค่ำ <laughs>
นั่นไปตัวนี้ก็ตอดอยู่หม้องใดนี่ก็ไปแล้ว มันกินเหยื่อบ่ได้นะ ไกลๆจั่งซั้นล่ะ มีโอกาสเลยล่ะครับ พู้นน่ะเหยื่อ ดินมันก็คาบทันทีแล้ว ไปแล้ว ไปปล่อยอีกพ่อปล่อยอีกสายจะตึง <laughs> คาบไปไกลเติบครับตัวนี้
เวลา
ชัวร์แล้ว <laughs> ดึงแต่โดนละ
ทำงานแล้ว รุดแล้ว
หลุดจั่งใดกินตั้งโดน
รุดแล้ว เอานี่ <laughs> ตัวใสคือน้ำ
เอา
ไปเลย
คาบไปอยู่ครับ ลอยไปเรื่อยๆอยู่พู้นน่ะ อันไกล อันไกล โอ้ย ซ่างแต่มันคาบไปตึงๆจั่งซี้ล่ะ
เอาไปนี่
ติดแล้ว
เออ เอา ติดอยู่
อ๋อ เดี๋ยวมันสิสามารถสะบัดหลุดอยู่เทิงพี้ละ
เบ็ดบ่คม
กลืนก็ลงเลิกอยู่เด้หม่องใดนี่ แต่ว่าสะบัดหลุด
พร้อมไป
จุ๊บ นี่ล่ะ กินอยู่ดอก น่าจะชัวร์แล้วล่ะปลานี่ ลากไปยาวเติบ
มันถืก
ปู๊น ไล่ไปอีกพ่อ ไล่ไปเรื่อยๆ
สาวเลยบัดเนาะ
ตะไกลเลยล่ะพู้นน่ะ <laughs> ลากไปไกลคัก สงสัยจะตัวใหญ่อยู่ พู้นน่ะ โอ้ สวยงามเลย ฮึบ พอมันลากไปไกลเนาะ นี่ก็หมู่ที่เราได้แล้วแหละตัวนี้
ไป
อื้อหือ แม่นยำตามละติจูด ไปแล้ว ปล่อยสายพ่อ อย่าบอกว่าขาดไปอีกเด้อ มาแล้ว ติดแล้ว
มาเลย
ลากไปตั้งว่าโดนเป็นนาทีแล้ว <laughs> สงสัยมันกลืนลงคอแล้วล่ะครับ ยังอยู่ มันคือไปพันทุ่นจั่งซั้นพ่อ ปลา อู้ อู้ อุ้ย ว่ามันหลุด <laughs> แท้มันพันทุ่น
ตั้งแต่เฮาดึกไป โอ้โห เกือบหลุดลงน้ำ
นี่นะ มันเป็นหยังขึ้นมาเทิงโคกแล้วคือหลุดวะ
มันเบ็ดลงหน่อย น้อยเกินหลาย
ไปอีกแล้วพ่อ ไปอีกแล้ว ปล่อยสายเนี่ย โอ้ จมน้ำไปเลยพ่อ ทุ่นแฮงน้อย
<laughs>
โอ้ จมน้ำไปเลย <laughs> เบ็ดตัวหนึ่งเฮาลง สลับกันไปเรื่อยๆแล้ว <laughs> ตัวหนึ่งกิน ตัวหนึ่งลงอยู่นี่ มันก็น่าจะติดแล้วล่ะครับ มันโดนแล้วเนาะตัวนั้น ตามเป้าหมายแล้ว จุด 45 องศาเหนือ จุ๊บ เอาสาวพ่อสาว
แล้วหรือเปล่า
ติดแล้วป่านนี้ คนละอัน พี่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 พ่อ
โอ้ตัวนี้
ดึงแห้งกันวะ โอ้ยไปพันสายเจ้าของไหม
นั่นบ่
พันแล้วนั่น บ่เป็นหยังอ๋อใหญ่กว่าหมู่เลยครับตัวนี้ โอ้ตัวนี้ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ
การ ย้อนแสงได้บ่
<laughs> หาจุดใหม่ลองเบิ่งครับ เปลี่ยนจุดก่อนครับ หาเบิ่งจุดใหม่ๆลองเบิ่งกัน มันเด็กน้อยเล่นน้ำบ่แท้นี่ <laughs>
ฮ้อน ไปยังยาย
เอ้ากระสูบกินแล้ววะ ตายจ้อย กระสูบแล่นใส่เบิ่งใดเอา กระสูบน้อย
ไปยังกิน
กระสูบ
แฮป
มันจะกลืนเหยื่อแล้วจักหน่อยนี่ ตายแล้ว
จ้อย
กินคือเก่า แหบเล่นบ่ยอมกลืนครับ กา หลังจากที่ พายเรือหาตกหมายอื่นลองเบิ่งครับบ่เป็นผลฮะ จุดอื่นๆมันบ่มีปลาครับ <laughs> ตกบ่ได้จักจุดเลย สรุปแล้วก็ว่าตกจุดเดียวนี่ล่ะเนาะ มื้อเช้านี่ได้ปลาไป10กว่าโตครับ แช่น้ำแข็งไว้ครับรักษาความสดแหน่จักหน่อย ปลาเค็มมื้อนี้ ไปพ้อกันอยู่บ้านพู้นล่ะครับ มื้อนี้อากาศกำลังดีเนาะลมๆแหน่จักหน่อย กลับมาฮอดบ้านแล้วครับ สงสัยเมนูมื้อนี้เราก็ คงจะบ่แม่น เมนูปลาเค็มดอกเนาะ ซึ่งปลาเค็มเราเอาไปตากแดดเดียวอยู่ครับมันบ่ทันได้แล้วเนาะ ก็สิพาหาแกง ผักขี้เหล็กครับผักขี้เหล็กอยู่บ้านเรากำลังใหญ่กำลังงาม แตกยอดออกมาเนาะ ฝนตกใส่แฮ่งเราเด็ด มันแฮ่งโป่งเนาะครับยอดผักขี้เหล็กนี่ ที่ยอดงามๆมื้อนี้
คือมัน ยี่บ้านอยู่อุดรมันดี
ไม่หยาดบักหอยค่ะ
มันสิออกมานอนบ่ายโมง นอนเว็น
สวย <laughs> ของจะเห็นแม่มา เออรู้จักแล้ว
ขี้อ้อนน่ะ ขี้อ้อนให้แต่คนหา
หอยอั่น แม่น้ำสงคราม
โอ้ยขออย่าง
หอยจูบเนาะ
ก็
ควัน
อยู่ไผอยู่บ่เนี่ยก็
<laughs> บ่ใส่ข้าวคั่วแล้ว
มื้อนี้มีข้าวเบียร์เด้
คือว่าสูตรเจ้าของต้องใส่ข้าวคั่ว
มื้อนี้มีข้าวเบียร์
ว่า มื้อนี้มีข้าวเบียร์เด้ มื้อนั้นสูตรเอกสูตรเด้งด่วน
ข้าวบู
อันนี้ก็ไปเอาลงเทลง แล้วเอาอัน
น้ำ ใบยะนางเนาะ เข้มข้นเลยครับมื้อนี้
นี่เอานี่ใส่น้ำเลยนั่น
จ้า
คนคน
เอาไม้มาติ่งนั่นแหละอีหลาจะโดเก่งไม่อยู่
นี่ข้าวเบียร์แม่ตำหม้องใดนี่ครับ
เอานัวเทียเดียวโลดคือหมู่บ้านบ่เทีย
น้ำปลาแดก แม่เฮ็ดเองครับ บ้านเรามันบ่อึดปลากินเนาะหน้าน้ำมาก็พอมีปลามาเฮ็ดปลาแดกอยู่ครับ
ที่ไม่หนักเลยอ่ะเพราะว่าเขาจะเป็นชุดไทยๆแบบ
ผักขานิดนึง
แนวแซ่บอะผักขาแต่ว่าหลายคนก็บ่มัก
ตักใส่ถ้วยให้
เอ้า
แกงใส่ถ้วยหน่อย โอ้ยพริกใส่ถ้วยนะ
ข้าวเบียร์แม่เขาจะตำแล้ว
แต่บ่ได้ตัวมันสิแดกด้วยตา
บักหอยลายอยู่สาย
ต้มแล้วกำลังสุก
ดูสิก้อนหินสวยๆแล้วอีหลาให้ทุบไปดูสิ เป็นหูเลยอ่ะ จริงๆมันสวยอยู่แล้วมันสวยอยู่
นั่งไปบอกพ่อเฮาเอาน้ำมากินเร็วๆ
แม่สู้เอิ้นพอธรรมดาเลย
เอิ้นบ่ได้ยิน เกี่ยวบักพริกใหม่
มันจะออกดำๆแหน่เด้อครับ <laughs> กินแล้วเป็นมะเร็ง
ปลา
ใหญ่
พอดีมันกลัวออก มาห่มได้เอาไปคัด
ก็ย้อนมาหนักก้อนน้ำแข็ง
อันบ่มีแนวไปแม่ปลาดอนจะมาใส่
มาเด้อจ้ากิน
ครับมื้อนี้
แกงผักขี้เหล็ก อ่อมบักหอย ตำแจ่ว
ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงเนาะนางเกียงก็มาเฮ็ดแนวกินซอยคือเก่าล่ะครับ
เที่ยง ของหวานบักม่วงแซ่บคือเก่าแซ่บซุมื้อดกคักบักม่วง หลายคักบักม่วง
มาค่ะมากินข้าวมื้อนี้บ่กินปลามื้อนี้บ่อยากปลาแล้วมื้อนี้
<laughs>
ปลาเราปลาเค็มมันต้องใช้เวลาในการ ตากแห้งเนาะแดดเดียว
กินแกงผักขี้เหล็กลูกมื้อนี้
ผักขี้เหล็กก็นี่แหละครับต้นอยู่ติดรั้วเราเนี่ยเนาะ กำลังแตกยอดมากำลังงามครับ ช่วงนี้เก็บกินได้ตลอดเลย
กินจุใจดูผู้มักกินแกงหอย
นี่ครับยอดเลย แล้วก็แกงผักขี้เหล็กเนาะ มื้อนี้ใส่หนังครับคันมีหมูก็ผมก็มักใส่หมูพู้นแหละแต่มื้อนี้เราก็ใส่หนังนี่เนาะแบบบ้านๆเราเนาะ
ติดขึ้นให้ไหม ให้เบิ่งสิบอก
ขึ้นอยู่แล้วมันหลุดออก
ใส่มันอยู่ใส่
มันอยู่หัวมันลงไปเนาะมันบ่เสียบเนาะ
โอ้มัน เข้าไปแล้วต้องจูบเอาอย่างเดียวเนี่ยจูบเอา ขึ้นมาแล้วมันจูบแล้วมันเข้าปากแม่แล้ว <laughs> กินอันนั้นละ